ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้าสู่ช่องของ Gorroreainor เองนะครับ <coughs> ด้วยเนื่องในวันนี้ ใกล้จะถึงวันรีแรงทุกทีเข้าไปแล้ว การเล่นไรนี่มันก็ลำบากนะครับ ยังไงเพื่อนๆเข้ามาก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ เอาล่ะ ปลาหมึกจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไอ้นี่มันหมึกไม่เล็กไม่ใช่เหรอ ใช่ ตอนนี้มันเป็นหมึกไม่เล็ก วีล่าก็ว่าอย่างนั้นแหละหมึกไม่เล็กนะตอนเนี้ย หมึกตัวเล็ก หมึกตัวเล็กมากเลยอ่ะ หมึกไม่ขอสู้อะไรกับใครทั้งนั้นน่ะเลยจะเป็นหมึกตัวเล็กยังไงก็เป็นตัวเล็กอยู่ดี ชิงชังเชงชัง หมึกที่ไหนวะ มันใส่หัวฉลามเนี่ยฮะ เป็นปลาหมึกตัวเล็กๆเป็นเต้าหมึก เต้าหมึกรวมกลุ่มทางนี้แล้วไปกำลังไปแล้วเต้าหมึกกำลังไป ใจเย็นๆสิครับ ผมคือเต้าหมึกตัวเล็กไม่สามารถทำอะไรใครได้เลยนี่กระโดดมานี่ไม่ทันแล้วบัฟแดงหายขอโทษนะครับ โอ๊ยแล้วทำไมพวกเธอไม่ดูบัฟแดงให้ฉัน ขอโทษฮะเต้าหมึกไปไม่ทัน วิล่ามาแล้วแต่ว่าวิล่าป้องกันไม่ได้ มันมาเยอะเกิน โอ้ย เต้าหมึกก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละเต้าหมึกเกลียดเหลือเกินพวกที่ป่วนป่าอย่างเงี้ยรอเต้าหมึกเวล 4ก่อนเดี๋ยวเต้าหมึกจะช่วยทุกคนเอง อย่าเพิ่งพูดมากได้ไหมเต้าหมึก ช่วยวิลล่าก่อนเถอะวิลล่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เต้าหมึกขอโทษเต้าหมึกจะ อะไรโมทอสบอกแล้วว่าความลำบากลำบนมอบให้โมทอสเถอะนะ อ๋อโดเอสซันก้าผลักจนแข็งเลยนี่ เดี๋ยวเอสซันก้าจะเจอธนูของราชินีป่าแห่งพงไพรแน่นอน ใจเย็นๆนะเต้าหมึกยังไม่มีอันติเต้าหมึกทำอะไรไม่ได้เลย
ป้อมเลน Dark ของเรา
ขอโทษด้วยนะครับ คุณผู้ชมทุกๆคน ขอโทษจริงๆนะครับไลน์มันเด้งมาผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เต้าหมึกตัวเล็กนิดเดียวเต้าหมึกคิดว่าเต้าหมึกทำอะไรไม่ได้ เต้าหมึกขอโทษ เอ๊ะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เต้าหมึกรู้สึกว่าเต้าหมึกทำอะไรไม่ได้เลย เต้าหมึกเหนื่อยมากๆหมึกเหรอนี่หมึกไม่ใช่เต้าหมึกอีกแล้ว นี่คือหมึก แห่งความถึกทนทรมานเหลือเกินการเป็นเต้าหมึก เอ้าร้องเสียงแอะเลยเหรอ คุณผู้ชมเมื่อกี้มันร้องเสียงแอะใช่ไหม แอะดังแอะเลย ขอโทษกลับคำพูดไม่ทันเต้าหมึกเตรียมตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้เต้าหมึก โดนเละเทะเลยอ่ะเต้าหมึกขอโทษ หมึกเตรียมตัวไม่ทันมันหมายความว่ายังไง ก็โดนกระทืบเละแบบเมื่อกี้ไงตั้งตัวไม่ทัน เอ๊ะทำไมพูดใต้ร้ายกับเต้าหมึกอย่างนี้ เต้าหมึกก็ไม่ได้อยากจะเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะเต้าหมึกเขาก็อยากเป็นหมึกน่ารักของทุกคนแต่ตอนนี้มันไม่น่ารักแล้ว แปลงร่างเลยแปลงร่างเป็นหมึกใหญ่หมึกยักษ์นี่ใครจะเอาวีล่าเอามาสิ วีล่าตบจุบให้เลยนะพี่หมึก แอคเซนก้าแล้วนี่นะฮะกลับมาเป็นเต้าหมึกตัวเล็กแล้วขอโทษทีนะ ขอโทษจริงๆหมึกตั้งตัวไม่ทันหมึกขอโทษ หมึกคิดว่าหมึกเจออะไรแปลกๆหมึกขอโทษก่อนนะ หมึกกำลังเตรียมตัวจะรับชะตากรรม เต้าหมึกก็แค่อยากจะช่วยทุกคนให้ได้ชัยชนะเท่านั้นเองแหละ เอ้ยพูดมากจังว่าหมึก เมื่อไหร่จะกระทืบมันสักทีเนี่ยแปลงร่างให้เห็นหน่อยสิ แต่เมื่อกี้เต้าหมึกก็แปลงร่างไปให้แล้วนี่วีล่าเห็นหรือเปล่า วีล่าเห็นแล้ว เทโอนัทก็เห็นนะ มาดิมาล้มกลุ่มเนี่ยทุกคนเต้าหมึกจะแปลงร่างให้ดูเต้าหมึก แปลงร่างหมึกไม่เล็กแล้วไฟหมึกตัวใหญ่หมึกจะไล่ฆ่าไล่กระทืบไล่กระทืบเป็นกันส่วนตัวฮะใครบางอาจพูดว่าเมื่อกี้เต้าหมึกแปลงร่างไม่ได้แล้วช่วยใครไม่ได้ไวโอแล้วดูหนูเปล่านะคะ เอ็นโซเหรอเต้าหมึกกลับมาเป็นเต้าหมึกตัวเล็กละเฮ้ยอย่าให้รู้นะเอ็นโซจะฟาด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 เข้าให้ ฟาดอะไรคะเอาหัวใจจู๊ไปหนึ่งทีสิคะเอนโซ โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะวีล่าเดี๋ยวฉันจะเอาคืนแก เดี๋ยวผมมาเอาคืนแน่นอน เต้าหมึกจะไม่ยอมให้ใครต้องโดนโซ่ของเอนโซดึงไปแน่ ดีมากเลยค่ะเต้าหมึกปกป้องวีล่าดีๆนะคะ ปกป้องเทียวนัทด้วยเทียวนัทก็ ต้องการการปกป้องนะ เต้าหมึกตัวน้อย นี่หมึกตัวน้อยละนี่กลายเป็นหินไปซะ แต่ไปพูดมากนี่แน่เต้าหมึกเพิ่มโล่ให้นี่เอาไปกินอีกนี่ยกขึ้นสูงๆแข็งไปซะ ขอโทษนะ ขอโทษเทียวนัทด้วยนี่แน่แข็งไปซะ หมึกไม่เล็กแล้วไฟไม่สนแล้วอะไรทั้งนั้นหมึกจะเอาไวโอตายซะ ตายตาย หมึกนี่แหละตายช่วยหมึกด้วยโอ้ย ลุมกันแล้วเกิดนี่แน่นี่หยานมาหน่อยหยานมาช่วยหน่อยเต้าหมึกไม่ไหวแล้วหยานมาแล้วหยานมาแล้วครับถือผู้การไล่ฟาดไวโอตายเลยดีมากหยาน ดีมากที่แก้แค้นให้วีล่าได้วีล่าขอบคุณมาก เอ้ยเต้าหมึกขอใช้ นี่เขาเรียกอะไรซ่อมมีดไม่เรียกอะไรก็เรียกเถอะ ไม่สนใจแล้วเต้าหมึกจะขอนิดฟาดฟาดฟาดมันฟาดมันให้มันตายนี่แน่ผ่านไปทีนึงนี่คือมีดทำครัวใช่ไหมแล้วชุดที่เต้าหมึกใส่นั่นมันชุดอะไร เต้าหมึกใส่ชุดปลาฉลาม โอ้ยตัวมันใหญ่ขนาดนั้นมันจะใส่เข้าไปได้ไง ไม่เคยดูสารคดีหรือไงเต้าหมึกสามารถเข้าในกะลาได้ แปลงร่างเป็นใครก็ได้ รู้จักหมึกน้อยไปซะละ ใจเย็นๆวีล่าก็ว่าใจเย็นๆนะคะ เต้าหมึกน้อยใจเย็นๆ แต่หมึกน้อยอยากชนะ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วแหละใจเย็นนี่แน่วิล่าขอจุบไปทีหนึ่งนี่ตายใช่ไวโอไม่ตายหรอกฉันไม่ตายด้วยจุบของเธออีกแน่แต่หยานใจเย็นๆหยานใจเย็นหยานโอ้โหเก็บไปเลยสวยงามแน่นอนอยู่แล้วครับผมอะสุดยอด แห่งการหลบหลีกแปลงร่าง แปลงร่างตอนไหนไม่มีรู้เรื่องเลย ไม่รู้คนภาคไม่ได้ดูสักหน่อยว่าแปลงร่างตอนไหน กลายเป็นหมึกใหญ่ได้แป๊บเดียวกลายเป็นเต้าหมึกตัวเล็กอีกแล้ว เพราะอะไรวะ ก็คนภาคอะมันไม่ดูอะดิเอ้ย ดูหน่อยก็ได้ ขอโทษนะ คนภาคน่ะเขามัวแต่ดู หยานเก็บไวโอเมื่อกี้ได้สวยมากเลย เต้าหมึกพูดอย่างนั้นแหละ ใช่เต้าหมึกเห็นอยู่เขาดูแต่หยานเก็บ เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง เต้าหมึกจะขอ แปลงร่าง หมึกตัวโตหมึกตัวใหญ่แบบเต็มตัว
ส่งออกไปแล้ว
หมึกแปลงร่างแล้วหมึกมาแล้วนี่โมทอดไปไหน มาทอดขอโทษ มอทอดแค่คงวิญญาณกระจอกกระจอก มอทอดเป็นมอทอดผู้น่าสงสาร นี่แน่เจอลำไปซะยีน่าจะขอลำโมทอดดับศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โคงวิญญาณ ล้างไปหลังฮะคิดว่าจะล้างแล้วจะรอดอย่างนั้นเหรอตายซะมอทอด มอทอดขอโทษมอทอดเป็นมอทอดที่น่าสงสาร มอทอดไม่ได้น่าสงสารนะหมึกน่าสงสารก็อีกเป็นแค่หมึกน้อยตัวเล็กๆแต่ต้องมาช่วยทุกคนสู้เนี่ย เต้าหมึกก็ไม่ไหวนะ นี่แน่เพิ่มโล่ให้เลย นี่นะแปลงร่างไม่ใช่หมึกเล็กอีกต่อไป เฮ้ยด้าห้าวนะด้าตายซะ เฮ้ยก่อนอยู่แต่ในป้อมออกมาสิวะออกมาเอ็นโซ ดึงเข้าให้นี่ควักเข้าให้อีกนี่ตายซะ ฮะเป็นไงล่ะโซ่ของผมอะ ดึงคุณกลับมาทำให้คุณตายได้นะ ผมจะยกคุณและทิ่มแทงคุณให้ตาย ขออภัยคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยครับที่ผมลากหน้าจออย่างนี้ขออภัยจริงๆครับ ขัดจังหวะคุณผู้ชมผมก็ขออภัยครับ สิ่งไหนที่ผมทำไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับว่าพี่ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับขออภัยจริงๆ เอ๊ะว่าแต่ว่ามันทำอะไรกันอยู่ นี่นะนี่คิดจะสู้กับนี่เหรอนี่แน่ อันที่เมด อ้าวได้มังกรเทวนัทสวยมากเลยอะ หมึกน้อยชื่นชมจากใจว่าเทวทำได้สวยเทวถอยก่อนเทวถอยก่อนเดี๋ยวเทวตายเพิ่มโล่ให้นี่แน่ ขอบคุณนะเต้าหมึก หมึก แปลงร่างไม่ใช่หมึกใหญ่เป็นหมึกใหญ่ไม่ใช่หมึกเล็กอีกต่อไปอาหยานมาช่วยหน่อยอาหยานเก็บไปแล้ว อาหยานเก็บไปตัวหนึ่งสุดยอด อย่าทำโมทอดเลยขอร้อง โมทอดก็เป็นโมทอดที่น่าสงสารอยู่แล้ว กลายเป็นเต้าหมึกตัวน้อยอีกแล้ว เต้าหมึกตัวน้อยตัวนี้จะคอยช่วยคุณเอง ทำให้คุณหลุดพ้นจาก ดาวอาถรรพ์สักทีสินะ ดาวอาถรรพ์บ้าบออะไรฟะ คนภาคเขาเล่นเล่นจน จาก10 ดาวเหลือ2 ดาวเหลือดาวเดียวเนี่ยโอ้โหชีวิตแม่งลำบากลำบนเหลือเกิน มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหนี่ใกล้จะรีแรงใกล้จะรีซีซั่นนี่คุณก็ต้องเข้าใจนะครับว่าความชิบหายแม่งอัปรีตลอดเลย เอ้าทำไมล่ะ โอ้โหกว่าจะได้ทีมดีๆแต่ละรอบชีวิตแม่งอัปรีชิบหาย แปลงร่างเราไม่ใช่หมึกตัวเล็กอีกแล้วเราหมึกตัวใหญ่ เราจะเก็บให้หมดอ่ะโดนดันมาเหรอเฮ้ยจะเฮ้ยแข็งอีกเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้เพิ่มเลือดให้นี่หมึก เอาเลยอาหยานเอามันอาหยานยังไม่รอด อาหยานขอโทษจะหมดอันนี้หมึกน้อย อะไรนะเมื่อกี้หมึกน้อยมันร้องว่าอะไรนะ โอ้โหน่าสงสารกลายเป็นหมึกย่างไปซะแล้ว แคลรี่ทำอะไร Carry ทำอะไร ก็ช่วยตีป้อมอยู่ไงไม่เห็นเหรอ โอ้โหลำบากลำบนเหลือเกินนะ carry
Tower has been destroyed.
ขอโทษนะ แล้วจะพิมพ์อะไรอยู่
Tower has been destroyed.
จะพิมพ์อะไรเหรอ พิมพ์ว่าอะไรรวมอ๋อ ตาหมึกบอกให้รวมกันเฉยๆ
ของเราถูกโจมตี
เจ้านี่จุบเข้าไป แล้วก็มาเลยใครอยากใครหน้าไหนเข้ามานี่เดี๋ยวนี่ไอ้เซนก้าเมื่อกี้บังอาจดันเราออกไปตายซะ ไอ้เซนก้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่ใช้ทรายผลัก นี่กลับมาเป็นเต้าหมึกตัวเล็กเหมือนเดิมแล้วเต้าหมึกจะ เต้าหมึกได้ฆ่าแล้วเฮ้ยฮ่าขโมยได้ด้วย มาตีกลางจบเกมเลยพวกเรามาเร็วๆๆมารวมกัน เทวนัทก็ยิงป้อมแบบดีมากเลยนี่เพิ่มเกาะให้ขอบคุณนะหมึก เต้าหมึกยืนแทงให้มาเร็วๆๆมาตีป้อมเร็วๆๆเต้าหมึกโดดมาเพิ่มเกาะให้เย้ ในที่สุดก็ได้ละชัยชนะ เอ้ยหมึกไม่แปลงร่างเหรอ หมึกหมดเวลาแปลงร่างแล้ว เอาเถอะยังไงก็ช่างเถอะ นี่คือ ชัยชนะแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับรับชมคลิปด้วยความสนุกสนานนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องของผมช่องเล็กๆนะครับ ช่องนี้ให้เพื่อนๆที่มารับชมใหม่ ได้รับชมด้วยความสนุกสนานนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ ช่วยกดแชร์ด้วยหรือว่ากดไลค์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจผมมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ ไอ้มันได้ support แบบเหรียญเงินด้วยโอ้โหดีใจจัง ใคร MVP ยีน่าเองค่ะยีน่าลำเป็นว่าเล่นเลยยีน่าลำจนได้กินหมดแล้ว ทำไมเสียงยีน่ามันเหมือนกับเสียงกาลีจังแค่ต่างกันนิดเดียวเองค่ะ